ครับการเมืองช่วงสงกรานต์จะร้อนแรงครับคุณทักษิณออกมาเคลื่อนไหวเยอะ คุณประเมินยังไง
คุณทักษิณไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนี่เท่าที่ผมดูออกมาอาบน้ำกับลูกหลานในสระก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่อยู่ในบ้านกับครอบครัว เอามาพูดเรื่องดัมบงดัมเบลกันไปกันใหญ่ที่คือดัมเบลน้ำ เวลาเขาออกกำลังกายในน้ำเนี่ยเขาให้มีทั้งเดินในน้ำมีทั้งทั้งทั้งอะไรต่างๆ เพราะนั้นท่านอยู่ในบ้านมีสระก็ออกกำลังกายธรรมดา อย่าอย่าพยายามไปขยายให้มันเป็นประเด็น เพราะว่า บ้านเมืองมันสงบดีอยู่แล้ว
และการที่นายกทักษิณนะฮะบอกว่า ดี เอ็น เอ ของท่านชัดในตัวคุณอุ๊งอิ๊งฮะหลังจากนี้คุณอุ๊งอิ๊งต้องมีบทบาทอะไรเด่นขึ้นมาไหมฮะ ในการนำพรรคอะไรเงี้ย
คือก็ท่านก็พูดความจริงว่า ดี เอ็น เอ มันก็ต้องพ่อลูกกันก็ต้อง ดี เอ็น เอ เดียวกัน ก็เท่านั้นเองนะครับทางในทางวิทยาศาสตร์ก็เข้าใจได้
แล้วบทบาททางการเมืองเราจะเห็นอะไรหลังจากนี้ไหมฮะระหว่างท่านทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งอะไรเงี้ยครับ
ก็คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ เป็นปกติ ส่วนคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นพ่อลูกกันโดยสายเลือดแยกออกไม่ได้ เพราะนั้นอยู่ในบ้านเดียวกันทานข้าวกันคุยกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของพ่อลูก อย่าอย่ามองทุกอย่างเป็นการเมืองนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เราอยู่บ้านเราก็ทานข้าวกับพ่อแม่ เอ่อมีเรื่องในที่ทำงานบ้าง มีเรื่องลูกลูกเต้าบ้าง มีเรื่องในโรงเรียนบ้าง มันก็ปรึกษาพ่อแม่ นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาคุยกัน หรืออาจจะไม่มีปัญหาที่ต้องคุยอะไรกันเลยก็ได้ หรือบางคนเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ชอบคุยปัญหาของตัวเอง ก็พ่อกับพ่อแม่ก็ไม่มีการปรึกษากันก็ได้นะ ส่วนเรื่องงานท่านก็ดำเนินการไปตามปกติ แต่คุณทักษิณก็พูดอยู่นานแล้วว่า ถ้ามีอะไรที่คิดว่าประสบการณ์ทางการเมืองที่ท่านมีอยู่ให้ได้ไม่ว่าพรรคไหน ไม่ว่ารัฐบาลไม่ว่าฝ่ายค้านก็ปรึกษาท่านได้นะครับ อย่าไปมองอะไรที่บอกว่า ท่านมาท่านจะเป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมืองอะไร ท่านก็เป็นท่านเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ดีเอ็นเอเดียวกันนี่คือเป้าหมายก็น่าจะนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน
ดี เอ็น เอ เดียวกันครับคุณกับพ่อคุณก็ ดี เอ็น เอ เดียวกัน ผมกับพ่อผมก็ ดี เอ็น เอ เดียวก็คนเป็นพ่อลูกสายเลือดเวลาเขาตรวจว่าเป็นลูกเต้าจริงป่ะเขาก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ใช่ไหม
เป้าหมายในชีวิตเนี่ยในการในทางการเมืองในการทำงาน
ของคุณอุ๊งอิ๊งต้องไปถามคุณอุ๊งอิ๊งนะ <laughs> ว่าคุณอุ๊งอิ๊งมีเป้าหมายทางการเมืองยังไงหรือไม่